สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ในขณะนี้ก็ยังคงมีนะครับอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะหนักจะเบาเราก็ต้องมีการเตรียมตัวโดยเฉพาะเรื่องของการรับวัคซีนป้องกันโควิด -19 ซึ่งวันนี้นะครับก็จะมีการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้รับวัคซีนในเข็มที่ 3 4 และก็ 5 ด้วย โดยบรรยากาศนะครับประชาชนชาวหาดใหญ่มีการตื่นตัวฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นมากขึ้น หวังที่จะสร้างภูมิคุ้มกันจากโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่และก็ลดความกังวลอาการข้างเคียงหากมีการติดเชื้อแพทย์โรงพยาบาลหาดใหญ่เผยนะครับว่าขณะนี้ได้มีการเปิดให้บริการฉีดวัคซีนในเข็มที่ 4 และเข็มที่ 5 แล้วครับ บรรยากาศนะครับที่จุดฉีดวัคซีนคลินิกเวชปฏิบัติ ครอบครัวโรงพยาบาลหาดใหญ่จังหวัดสงขลา เริ่มกลับมาคึกคักอีกครั้งเนื่องจากประชาชนหาดใหญ่มีการตื่นตัวครับที่จะฉีดวัคซีนมากขึ้น สร้างภูมิคุ้มกันและลดความกังวลกับสถานการณ์โควิด -19 สายพันธุ์ใหม่ ซึ่งขณะนี้มีจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้นโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้สูงอายุและประชาชนทั่วไปที่มารับวัคซีนในเข็มที่ 3 เข็ม 4 และเข็มที่ 5 ส่วนชนิดของวัคซีนยังเป็นวัคซีนโมเดอร์นาครับ แพทย์หญิงวิชุดาดอนสกุลรักษาการผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์โรงพยาบาลหาดใหญ่เปิดเผยว่า ขณะนี้มีประชาชนมารับวัคซีนมากขึ้นจะตกอยู่ที่วันละ 150 คน ซึ่งก็ถือว่ากระเตื้องขึ้นมาจากก่อนหน้านี้ครับที่มีจำนวนไม่ถึง100 คน ปัจจัยส่วนหนึ่งเกิดจากความกังวลของโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่ที่มีแนวโน้มเริ่มสูงขึ้น และแม้ว่าช่วงนี้จะมีการผ่อนคลายมาตรการต่างๆเพื่อให้ประชาชนสามารถดำเนินชีวิตอยู่ได้ใกล้เคียงปกติ แต่ก็ยังคงมาตรการป้องกันตนเองที่มีความเหมาะสม ช่วยป้องกันและลดความเสี่ยงจากการติดเชื้อทุกสายพันธุ์ ซึ่งการที่ประชาชนเข้ารับวัคซีนเข็มกระตุ้นเพื่อให้มีภูมิคุ้มกันสูงมากพอยังเป็นเรื่องที่สำคัญและมีความจำเป็นอยู่ครับ เพราะจะทำให้ช่วยลดความเสี่ยงจากการติดเชื้อป้องกันอาการรุนแรงได้พร้อมทั้งตอนนี้โรงพยาบาลหาดใหญ่ได้เปิดฉีดวัคซีนเข็ม 5 ให้กับประชาชนที่รับวัคซีนเข็ม 4 ครบระยะเวลา 4 เดือนแล้วเช่นกัน โรงพยาบาลหาดใหญ่ได้มีการจัดสรรพื้นที่รับวัคซีนทั้งหมด 2 จุด โดยจุดแรกเนี่ยนะครับตั้งอยู่ที่ศูนย์ OPD หรือจุดฉีดวัคซีนเด็ก ซึ่งเปิดให้บริการทุกวันอังคาร และตึกเวชปฏิบัติครอบครัวสำหรับผู้ที่มีอายุ 12 ปีขึ้นไป ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 13 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาที โดยให้นำสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน และหลักฐานการรับวัคซีนมาแสดงต่อเจ้าหน้าที่ที่บริเวณจุดคัดกรองด้วยครับ ท่านผู้ชมนะครับได้รับฟังข้อมูลข่าวสารแล้วก็อย่าลืมนะครับ ท่านที่ยังไม่ได้รับเข็มที่ 3 หรือว่าจะมีการฉีดวัคซีนในเข็มกระตุ้นนะครับ เพราะส่วนใหญ่เนี่ย ก็จะได้รับวัคซีนในเข็มที่ 3 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว อย่าลืมนะครับที่โรงพยาบาลหาดใหญ่ เข็มกระตุ้นเข็มที่ 4 และก็เข็มที่ 5 นะครับลดอาการรุนแรงนะครับของสายพันธุ์ชนิดต่างๆ ตอนนี้โรงพยาบาลหาดใหญ่เนี่ยพร้อมแล้วครับที่จะฉีดวัคซีนให้กับท่านผู้ชมครับ